อีหล่าเคยได้หรือบ่ตุ๊กตาบ่เคยบ่
<laughs> บ่เคยป่ะ
บ่เคยได้เนาะ
โดยโดย
เออทำคำน้อยเด้บ่เคยบ่
บ่เคยโดยอ่ะ
เออบ่เคยเบิ่งเบิ่งมันมีจักโตนี่เด้อนะบ่าวสิเอาให้เองเด้ออ่าเบิ่งมีสองโตนี่ให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งเอาจะมักสีหยังอีหล่าสีใดจะมัก
โดย เอ็ดละชีละแม่บุญ
สีใดจะมักสีนี้เนาะโอ้ผู้หญิงต้องสีชมพูเอ้าอ่าบักคำตัวนี้เนาะเอ้าถูถูหญ้าถูหญ้าถูหญ้าเบอร์สองไว้ถูหญ้าถูหญ้า
อ่าตุจ้า
ถูหญ้าไว้อ่าบอกเพิ่นเนี่ยขอบใจขอบใจว่าสิ
ขอบใจ
เอ
ขอบใจ
อเอ้าเจ้าตัวนอน <laughs> เรามันดุดก้นเด้อหมือแรงเด้อ <laughs>
นบไอ้นบอ่าอยู่
โอ้เฮ้
อยู่ดีมีแห้งเลยฮะเนี่ย
มีเกิบพี่น้องบานนี่โอ้เบิ่งนำกันโอ้เสื้อแขนยาวแม่นบ่นี่เบิ่งเบิ่งโอ้แม่นอหลีผู้ป้าพี่น้องงามบ่ลีนี่เนาะพูดอ๋อโตอันนี้คือสิพอดีอีหล่านี่เนาะเอ้าอ่าน้องทึกอ่ะเออ
โดยโดยก็
อ่าพี่น้องเอ้ย
อ่าขอบใจ
ขอบใจขอบใจส่งบ่นี่สงสัยเป็นส่งโอ้ส่งทั้งน้องทึกเพิ่นน่ะนี่พอดีเลยน้องทึกเพิ่นเอานุ่ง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 เลยนี่นุ่งไว้นุ่งไว้นุ่งไว้นุ่ง
มึงแบบ
นุ่งเลยนุ่งเลยเออนุ่งให้เพิ่นเนี่ยเอาน้องพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนน้องพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ไกลหรืออยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นครูบาอาจารย์พนักงานทหารตำรวจบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องมาพบมาพ้อกันในช่วงแลงๆเนาะพี่น้องตะเวนแดงตกแล้วว่าซั่นซะเนาะก็สิอ่าเข้ามาหาทางอ่าไอมี่คือเก่าคือเดิมเนาะก็คือมีทาง เอฟ ซี พี่น้องฝั่งลาวเฮาแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ได้ฝากอ่าเครื่องเนาะพี่น้องเครื่องนุ่งของถือหรือว่าเป็นอ่ากระตุกกระตานำเนาะพี่น้องก็ทางบ่น้อยก็ยังบ่ได้อ่าเบิ่งซ้ำเนาะว่ามันมีหยังแน่เนาะมีเครื่องหยังแน่ก็สิขึ้นไปเปิดนำกันกับเพิ่นเลยหั่นแหละเนาะพี่น้องก็สิไปอ่าเซอร์ไพรส์เพิ่นว่าซั่นจ้ะเนาะมีเครื่องมีของมีส่งมีเสื้ออ่ามีอ่ามีตุ๊กตาเนาะก็ฮอดยามหนาวแล้วพี่น้องให้ทางน้องเพิ่นนอนอ่าอุ่นๆนอนกอดตุ๊กตาว่าซั่นซะเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นนี่ขึ้นไปแต่ละมื้อบ่เห็นตุ๊กตาแล้วก็ส่งเสื้อนี่ก็บ่ค่อยได้มีเนาะพี่น้องเนาะก็คือที่พี่น้องได้เห็นหั้นแหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสพี่น้องอ่ามาเป็นสะพานบุญให้อ่าพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้องเพิ่นก็ฝากเครื่องมาก็แต่โดนแล้วแหละพี่น้องเนาะแต่ทางบ่น้อยก็ยังบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเนาะก็ติดภารกิจทางอื่นพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะเฮ็ดงานบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ยก็อย่าว่ากันเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็ทางบ่น้อยก็อาสามากับอ่าทีมงานเพิ่นว่าซั่นๆเนาะพี่น้องทางบ่น้อยก็อ่าบ่มีรถบ่มีรางหั้นแหละก็คือพี่น้องเข้าใจก็ฮู้กันดีเนาะพี่น้องเนาะไปซับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ขึ้นไปหาทางอ่าครอบครัวเพิ่นกันเลยเนาะไปให้อ่าเอาเครื่องเอาของไปให้เพิ่นว่าซั่นซะไปพี่น้องตัวพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดจอดเทิงพี่น้องสบายดี สบายดีผู้มาเมื่อใดก็หนาวคือเก่าเนาะพิงไฟดังไฟคือเก่า <laughs> หนาวมาลมสบายดี สบายดีล่ะเออสุดตั้งแต่บ่าวน้อยอามาผู้แรกเบิ่งนี่เนาะ
เจ้าว่า
โดยว่าซิโดยเออ คือบ่เอาไว้ใส่ไปนางโรงเรียน หรือว่าบ่มีบ่
มีนุ่ง
เออบ่มีส่งถือเสื้อนุ่งเนาะซักไว้เด้อบัดนี้เด้อเอาไว้ไปโรงเรียน
โดย
<laughs> เออโดยโดยใช้สะทางแม่เพิ่นไปใช้ซะ
ไป เฮ็ดงานเวียด
เฮ็ดงานเวียด
เจ้า
เอาสลับกันบ่มื้อนี้
อืม
เออสลับกันว่าซั่นซะเนาะ เออปะปะขึ้นเทิงขึ้นไปเบิ่งเครื่องเบิ่งของไป เออ เอาเนาะพี่น้องบัดนี้ก็มาฮอดจอดเทิงอยู่เทิงเฮือนว่าซั่นซะเนาะโอ้โตถ้าแม่เพิ่นบ่อยู่เนาะ
โดย
เออ แม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่น้ำจีนบ่
เฮ็ดปลูก
ปลูก
มันมันต้นเวียด
ปลูกมันต้นเวียด
เจ้า
เออมื้อนี้ก็เลยสลับกันอยู่เนาะ
เจ้า
จะเอาลูกมื้อนี้ทางเมียก็ไปหาเงินบัดนี้เนาะสลับกันไป
โดย
เออ เพิ่นไปจักมื้อเพิ่นไป
มื้อเดียว
หาก็สิไปมื้อเดียวบ่
โดย
เออมื้ออื่นไผไปบัดนี้เจ้าบ่หรือเรา
เฮาเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเนาะเปลี่ยนกันแต่ละมื้อเออ
โดย
เป็นจั่งใดเอาลูกก็ไปเฮ็ดเวียกตัวใดเมื่อย
เออคือกันนั่นแหละ
สำคัญเนาะ
เจ้า
เอาลูกก็เมื่อยไปหน่อยหนึ่งเฮ็ดเวียกก็เมื่อยไปหน่อยหนึ่ง
โดย
แต่ก็สู้ บ่ท้อบ่ถอยเนาะเออ
โดย
ส่งอีหล่ามีตัวเดียวบ่บ่เท่านั้นบ่บ่มีส่งขายาวเนาะ
เจ้า บ่มี
เออก็มาลุ้นกันพี่น้องเนาะ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นฝากเครื่องมาเคาะมามาให้นี่น่ะโอ้โตบักหนักเลยพี่น้องเอ้ยอู้ ฮึบเอาพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ่าโตเอาฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่
เจ้าเอาอยู่ดีมีขอบใจละลายหัวหน้าใจดี
อ่า เอ่ออวยพรให้เพิ่นแหน่ อวยพรให้พี่น้องเฮาแหน่
อ้าว
อ่านบนบอยู่ดีมีแฮงเนาะอ่า
อยู่ดีมีแหงเด้อ เจ้า ให้ขอบใจขอบใจละลายอยู่ดีมีแหง
ขอบใจหลายๆอ่าอยู่ดีมีแฮงความเจ็บได้ความไข้อย่าสุมี
อืมเจ้า
อ่า
นอนหลับได้ก็มื้อตื่นแต่เช้าได้เงินแสนเงินล้านให้รอดปลอดภัย
เออสั่นละ
ให้เจริญ
เจริญเจริญโอ้ยอ่ะทางอ้ายเพิ่นก็อวยพรให้แล้วพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ <coughs> แกะบาดนี้เนาะก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะเออมาลุ้นกัน
เจ้า
อ่าไปเอามีดมามันมีสกอตอยู่หามีดมา <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อยากสอบแสงเมื่อกี้นี่ก็เลยปิดมาทางพี่เอาปาดปาด ลองปาดถึกอันอันนั้นเด้อ <laughs> ค่อยปาดค่อยปาด เอ่อต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายติดเล็กน้อยอะไรก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยปิดคอมเมนต์ติดเรื่องเนาะ อ่ะ นั่งอยู่อีหล่ะนั่งอยู่นั่งไว้นั่งไว้
Tuก่อน tu tu
นั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่ซื่อเออบ่ลุกขึ้นบ่ลุกขึ้น อ่าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งอุ้ย <laughs> ระวังสั่นผ้าถือหัวลูกเด้อ
<laughs> เออตุ๊กตามันเงียตุ๊กตา
เออลองลองถือตุ๊กตาดิ เออลองถือตุ๊กตา เห็นตุ๊กตาออกมาว่าอย่าช่องอย่าช่อง ผ้าสิถือผ้าสิถือ
ไว้บัวตาไว้
เอาน้องพี่น้องทางอ้ายเพิ่นก็ตัดไปที่เรียบร้อยแล้วอ๋อโทษพี่น้อง มากับตุ๊กตาแบบ จุบุจุบุเฮ้ยพี่น้องเอ้ยว่านี่อีหล่าเคยได้หรือบ่ตุ๊กตา บ่เคยบ่
<laughs> บ่เคยป่ะ
บ่เคยได้เนาะ
โดยโดย
เออทำคำน้อยเด้บ่เคยบ่
บ่เคยโดยอ่ะ
เออบ่เคยเบิ่งเบิ่งมันมีจักโตนี่เด้อนะบ่าวสิเอาให้เองเด้อ
โดย
อ่าเบิ่งมีสองโตนี่ให้เพิ่น เบิ่งเบิ่ง เอาจะมักสีหยังอีหล่ะ สีใดจะมัก
เอ็ดละชีละแม่บุญ
สีใดจะมัก สีนี้เนาะโอ้ผู้หญิงต้องสีชมพูเอ้าอ่าบักคำตัวนี้เนาะเอ้าถูถูหญ้าถูหญ้าถูหญ้าเบอร์สองไว้ถูหญ้าถูหญ้า
อ่าตุจ้า
ถูหญ้าไว้อ่าบอกเพิ่นเนี่ย ขอบใจขอบใจว่าสิ
ขอบใจ
เอ
ขอบใจ
อ นี่ตัวนี้บาดนี้เออ ของไผเด้ตัวนี้เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยตุ๊กตาทางเอ่อทางพี่น้องเฮาฝากมาให้เนาะให้เพิ่นนอนกอดอุ่นๆนี่เอ้า อันนี้ใครก็ได้ตัวนี้เอ้าเปลี่ยนกันกอดเปลี่ยนกันนอนเฮ้ย
อ่าเจ้าอยู่ดีมีแห้งไปให้อยู่ดีมีแห้งเนาะ
ไม่ยังบาดนี่โตอีช้างบาดนี่เนาะ <laughs> ตัวด้วง บ่น้อยก็ยังบ่ได้ปาดเบิ่งเนาะพี่น้องก็บ่ได้ฮู้ได้เห็นนำก็เบิ่งนำกันนี่แหละกับพี่กับน้องแล้วก็ทั้งครอบครัวเพิ่นนี่แหละเนาะเอ้าเจ้าตัวนอน
<laughs>
<laughs> เรามันดุดก้นเด้อมื้อแลงเด้อ <laughs>
นบไอ้นบอ่าอยู่
โอ้เฮ้
อยู่ดีมีแห้งเลยอันนี้
มีเกิบพี่น้องบาดนี่ โอ้เกิบให้ทั้งอ้ายเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะกรีดยาง โอ้ซั่นก็ นุ่งอันใส่ตอนหนาวๆไปใส่มาใส่ก็ให้มันอุ่นเนาะอันนี้เอ้าทั้งอ้ายเพิ่นอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าพอดีบ่หรือยัง
จ้า โดย
เอออาจสิพอดีแหละเนาะเบิ่งโดยโดยโดย
จ้า อยู่ดีมีแห้งทีนี้ต่อไป
โอ้ตุ๊กตามีหลายตัวเลยนี่เนาะเอ้า เออให้ทางเจ้า อ๋อตัว มีหยังต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเด้อ อ๋อ มีสองสั้นสองหลืบเบิ่งนำกันพี่น้องเบิ่งนำกัน โอ้เสื้อแขนยาวแม่นบ่นี่เบิ่งเบิ่ง โอ้แม่นอหลีผู้ป้าพี่น้อง งามบ่ลีนี่เนาะ พูด อ๋อโตอันนี้คือสิพอดีอีหล่านี่เนาะเอ้า อ่าน้องทึกอ่ะเออ
โดยโดยก็
อ่าพี่น้องเอ้ย
อ่าขอบใจ
ขอบใจขอบใจพี่น้องเอ้ยเบิ่งบาดมีหยังอีกบาดนี่ เสื้อโอ้เอื้อยเพิ่นบ่อยู่เนาะเอาไว้ให้ทางแม่เพิ่นเด้อนี่เด้อ
เจ้า
เสื้อแม่เพิ่นยามฮ้อนนุ่งพอดี <laughs> โอ้พี่น้องอ่ะเก็บเอาไว้เอาก่อนอันนี้ปาไปนี่ก่อนเวลาจังเก็บใหม่ออกมาเบิ่งนำกันพี่น้องมีหยังแหน่เนาะ
โดยโดย
อ่า นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่โอ้เสื้องามเลยพี่น้องเอ้ยโอ้อ๋อตัว กาดอกไม้กาหยังเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
ได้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 
โอ
ได้ยี่สิบ้อายเลย
อันนี้ให้ทั้งอ่าผู้ใดสมก็เอาผู้นั้นเลยเด้อ อ่าผู้ใดจังเบิ่งนำกันใหม่
โดย โดยโดยโดย
อืม แล้วจัง
แต่โดยนี่
โอ้เชดีแต่บ่มีกังเนาะแต่บ่มีกังบ่
เดี๋ยว
ซักก็เก็บใส่กระสอบกระสอบกระโปรงกระเป๋าก็ได้นี่ทางเอื้อยเพิ่นอาจสิได้อยู่ตัวนี้
อืมอืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนำกันว่ามีอ่าหยังแหน่เนาะที่เพิ่นเอามาให้
โดยโดย
เบิ่งนำกันโอ้ โอ้ส่งเสื้อลายหลีพี่น้องเนาะ โอ้ทางเอื้อยเพิ่นมาแล้วมามาขึ้นมาขึ้นมาสบายดีสบายดี โอ้ขึ้นมาขึ้นมากำลังถ่าจะอยู่มาไว้มาไว้ นี่มาเบิ่งหยังนี่
เออเอาตู้ไปไหนไป
<laughs> เอ่อมาแต่เฮ็ดเวียกบ่ เอามามามานั่งนำกันนี่ เออต่อไปปลูกวิกหรือว่าไปปลูกยางมาหยัง
มันต้น
ปลูกมันต้น โอ
โดย้
โดย เออเออเออโดยโดยโดย อ่าต่อผู้ทั้งน้องทั้งนุ่งเพิ่นได้
อืมอ่าแน่มา
อ่าทั้งลูกทั้งหลานเพิ่นก็ได้เครื่องแล้วโอ้โต นี่นี่พี่น้องเอ้ยเครื่อง ให้ทั้งเอื้อยเพิ่นใส่ก็ดีได้เนาะ
อ่า
เอาบ่ได้จังจังเลือกเบิ่งอันนี้จับขึ้นมาเบิ่งนำกันซื่อๆเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหายังอันนี้เสื้อบ่นี่บ่แม่นส่งเนาะ อ่านี่ดิพี่น้องเอ้ยโอ้มีแต่เสื้องามๆเลยได้อันนี้เนาะ อ่าโต นี่เป็นหยังอันนี้ นี่ก็เป็นเสื้อคือกันเนาะอ่าบ่มีส่งเดี๋ยวเดี๋ยว ลุมอาจจะมีส่งทางลุมนี่ อ่าเป็นเป็นวงเป็นวัดทางบ่น้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ลมหลายลมแห้งเช้านี่ก็ปูดปาดปืดปาดลมโอ้ บ่หนาวบ่จะไปเฮ็ดเวียกก็ได้หนาวอยู่เนาะเออนี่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 อันนี้ให้ทางอ้ายเพิ่นเนาะใส่เสื้อผู้ชายก็ให้ผู้ชายนุ่ง
โอ้ จะจะ
เอ่อ เอ้อ เสื้อยังอันนี้ส่งบ่นี่ สงสัยเป็นส่งโอ้ส่งทั้งน้องทึกเพิ่นอันนี้พอดีเลยน้องทึกเพิ่นเอานุ่ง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 เลยนี่ นุ่งไว้ นุ่งไว้นุ่งไว้นุ่ง
มึงเลยแบบ
นุ่งเลยนุ่งเลยเออนุ่งให้เพิ่นเนี่ย
ใจให้อยู่ดีมีแฮง้
ขอบใจโอ พี่เป็นนุ่งได้แล้วพี่น้องป๊าด บ่หนาวบาดนี่ เออเพิ่นเพิ่นส่งอยู่บ่
โดย
บ่มีบ่
บ่มีจะ
บ่มีกับคนต่อไปพี่น้องเอ้ยบาดนี่เอ้า เบิ่งต่อไปนี่สูตรเพิ่นนี่เด้อ
อ้าว
สุดอันนี้ใส่เอ้า
จะเลิกกันจะเลย
ใส่ซบใส่ มันหนาวแฮง เออซบใส่ซบใส่
มามาไหนไหน
ซบใส่ซบใส่ เออ นั่นเลย อืม อ่ะทางบ้านก็สิหาต่อให้ให้ทางน้องน้อยเพิ่นก่อน
อืมเจ้าเลยเอาเยอะ
สิมีบ่ อันนี้เสือผู้ใหญ่อันนี้บ่ได้จะหาน้องใหม่ดอก เอ่อเบิ่งเสือเด็กน้อยก่อนเนาะเพิ่นนุ่งโอ้
เออซ้ำ
มีเสือผู้ใหญ่เนาะ
เจ้าช่วยกันเออ
อืม เฮ้ยส่งส่งอันนี้สิได้ส่งผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ โอ้ใส่น้องเพิ่นอันนี้ ถือกับน้องเพิ่นอีกอันนี้ก็ น้องทึกเพิ่นแต่ว่าคนน้อยนี่หาบ่เห็นเลยคนน้อยนี่ อ่าตัว เสือพ่อเพิ่นอันนี้เนาะเบิ่งเบิ่ง ให้พ่อเพิ่นใส่ตัวนี้
เอา
ยามหนาวโอ้ เพราะว่าแต่ละมื้อมาก็มีแต่ทางพ่อเพิ่นก็ใส่ตัวเก่าตลอดมีเสื้อตัวเดียวบ่อ้าย
เจ้าก็
เออมีเสื้อตัวเดียวมาบ่ได้ก็
มีสองคนอายให้แหละ
สองตัวน่ะเนาะ บ่เท่านั้น นี่เอาไว้นุ่งเด้อ
เจ้า
ไว้นุ่งนอน
โดยโดยโดย
โอ้ยเอ้า นี่พี่น้องเอ้ย
ขอบใจละลาย
อ่าเถอะ ฮึ ยังเด้อนี่เผามุ้งมาได้ใช่นี่ <laughs> ส่วนหลายมีแต่อยากพอดีกับน้องทึกเพิ่นเนาะน้องคนน้อยนี่บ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 ่เห็นพี่น้องเอ้ย
เออ
เอาตัวนี้ได้ไหมยังซะ อันนี้ก็เสื้อตี้นี่เนาะโอ้นี่นี่นี่ พอดีกับน้องคนน้อยคนนี้เอ้า นี่พอดีแล้วเสื้อนี่ตัวนี้เออตบมือตบมือ
โดย แต่ตบมือไอ้ตบมือสิ
ตบมือตบมือ
อืม
นี่
เอาเดินเอามันไป
เบิ่งมีหยังนี่โอ้ ทางเอื้อยเจ้าใส่ได้บ่บ่ได้ดอกมันของเด็กน้อยเนาะ
เอามันไปเดี๋ยวเอาอะไรกันไม่ได้เยอะ
เสื้อเด็กน้อย บ่แม่นเสื้อเอื้อยเพิ่นเอาไว้ให้น้องเพิ่นนุ่งอันนี้ บ่แล้วก็เก็บไว้พับไว้ โว้ มีสุด โอ้สุดนี่แอปเปิลนี่นี่สีชมพู เออตัวพี่น้องมีแต่สุดงามๆเลยนี่เนาะอีหลาเพิ่นได้เอ้ยเอาไว้นุ่งอันนี้ อะไรจังใส่เด้อ อ่าเบิ่ง
โดย
มีมีตัวใดแน่นี่โอ้โหนี่นี่ทางน้องเพิ่นนี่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 
นายไอ้เออนี่
ทางน้องยังก็ลืมแล้วนี่
นักทึก
บ่อันนี้นี่
เท้าทึกอัน
ทาถึกโอ้
นึก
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 นึกเนาะนี่เนาะ
เออ
ทึกทนึกเออ
อืม เดี๋ยวไว้ดอกจะไปปุ่นอ้ายอ้ายอ้าย
นี่พี่น้องโอ้สุดคนน้อยก็มีอยู่เอ้า ทางคนน้อยเพิ่นก็มีอยู่เด้อนี่พี่น้อง อ่า ได้อยู่ เอ้ามีหยังอีกบาทนี่
บ่เป
ฮึบ โอ้บ่อนที่นอนบาทนี่โอ้เด็ดที่นอนอุ่นแล้วที่นอนนุ่มบาทนี่ ให้ทางน้องเพิ่น
บ่
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าเอาไว้ปูนอน โอ้ทางน้องเพิ่นอยากกินนมพี่น้องเอ้ยน้องอันนั้นเพิ่น
บ่จะลองหน่อย
น้องน้อยเพิ่นอยากกินนมเอาไปกินนมก่อน เออ โอ้อันนี้ก็เสือน้องทึกอีกอันนี้ก็ อ่ะตัวใดล้มผู้ใดล้มก็เอาผู้นั้นแหละเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เออเสือเพิ่นก็ฝากมาให้มันก็บ่จำกัดนั่นแหละ เพิ่นก็เลือกให้บ่ถูกนี่ซ้ำนี่ก็คือโอเคเด้อโอ้มีสุดงามๆเลยน้องทึกนี่ โอ้ย
ก็จ้าโดยกันโดย
สุดงามหลาย อืม เนาะ
ฮะ
เบิ่งๆมีหยังอีกบาดนี่เอ้าหมวก โอ้ใส่ดู ใส่ใส่หมวกใส่หมวก ใส่ให้เพิ่นแหน่
เออ โดยโดยโดยเจ้าขอบใจขอบใจ
โอ้งามเลยบาดนี่ บัดยามแดดยามร้อนเด้อใส่หมวกเด้อเอาไว้ดีๆ
โดย
เก็บไว้อ่า โอ้โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้เฮ้ยมีหยังเด้สิ้นสุดท้ายบัดนี้พี่น้อง คือหยังบาดนี่เบิ่งแก้เบิ่งนำกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่น้อยก็จะฮู้เบิ่งคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้เฮ้ยผ้าหยังอันนี้เสื้อหยังอันนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องคือใหม่แท้อันนี้โอ้เสื้อแขนยาวอ่าคอคอคอบ่วง โอ้เสื้อใหม่เลยเด้ตัวนี้เนาะ โอ้คักเลยให้ทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นนุ่งได้เด้นี่ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นนุ่งได้เด้อนี่เด้อ
จ้าจ้า โดย
อ่ามันเป็นเสื้อผู้ใหญ่อันนี้ อ่าผู้พี่น้องคักแล้วคักแล้ว นี่ยิงนุ่งได้ผู้ชายนุ่งดีพี่น้องเอ้ย
จ้าขอบใจอยู่ดีมีแห่ง
เอาเอาเบิ่ง
เป็นพรอวยพร
เบิ่งต่อไป นี่โอ้มีเสื้อแขนยาวตัวนี้เกรดดีเลยตัวนี้เอ่อตัวแบบอ่าสายเดียวกันเลยอันนี้เนาะ นุ่งได้ตลอดบาดนี้ นี่พี่น้องอันนี้ก็แม่นนี่ก็โอ้ตัว นี่ เสียที่แต่บ่มีกังเนาะบาดนี้ใส่มีแต่พับใส่งามๆพับใส่กระเป๋างามๆเด้อ
จ้าจ้าโดยโดยโดย
เดี๋ยวบ่ให้ อ่าหนูในและกัด ขี้เข็บมันหอดเขาไปรีแล้วเลย นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เบิดแล้วบัดนี้โอ้ยังยังยังชิ้นหนึ่งยังชิ้นหนึ่งนี่โอ้เสือตัวนี้งามอยู่ตัวนี้ก็โอ้โอ้ขอบ่วงเนาะอ่าเบิดบาทนี่เอาแล้วเจ้าพับไว้เด้อบัดนี้เด้ออ่าตัวใดใส่ได้ก็ได้
โดย ให้ดีมีแห่งนี้ต่อไปเจริญ
โดยอ่าถ้าเป็นเอาไงเนาะ
คุณพร
จะได้ก็จะได้ค่ะฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่น
อ่าอยู่ดีมีแห่งเด้อนายจะดีเด้อผู้ใหญ่เด้อให้ตลอดปลอดภัยตรงนี้ต่อไปให้เจริญ
โดยโดยโดย
คบเจ็บให้บ่ได้คมไข้ให้บ่มีให้สุขตลอดปลอดภัย
โดยเพิ่นก็เว้าบ่ได้เนาะเพิ่นบ่จักความลาวพี่น้องเอ้ยก็ได้เว้าได้น้อยหนึงว่าซั่นซะ
เจ้า
อืมคือเกิดบ่กินก็ให้ทั้งอ้ายเพิ่นใส่นำไปกรีดยางหรือว่าตอนไปหนาวๆขี่รถไปหั้นแหละมันหนาวตีนหนาวมือเนาะ
เจ้า
อืมก็มีสุดหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสุดทางน้องเพิ่นก็ต้องมีแต่สุดคักๆเลยว่าซั่นซะ <laughs> โอ้ให้กว่างูเหลือมเลย <laughs> สุดงูเหลือม
<laughs> โดยก่อนกู
เอ่อฝากขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นแน่ลูก
ขอบใจเด้อ
ใจเด้อเออ
ขอบใจเด้อไอ้พอเด้อ
เออ
ไปขอบใจอ่ะ
เออขอบใจพี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นก็ว่าได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีใจดีใจบ่อีหล่ะ
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่
ดีใจป่ะ
ไปไป
อ่าดีใจ
ไปเพลงก่อน
อืมว่าแต่เกิดมาก็ยังบ่ได้เครื่องแบบนี้เลยเนาะ
โดย
อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ย
โดยป่ะ
เพิ่นก็นุ่งเสื้อตัวเดียวตัวเก่าตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็บ่มีเครื่องใช้ว่าซั่นซะเลยทาง เอฟ ซี เนาะพี่น้องทางพี่น้องฝั่งลาวเฮานี่แหละเพิ่นก็ฝากมาก็หลายมื้ออยู่แต่ว่าทางบ่น้อยติดภารกิจเนาะก็บ่ท่วงบ่ทันขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยก็สิมาฮอดจอดถึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีโอกาสแล้วเอาจังได๋ก็สู้ๆไปนำกันเด้ออ่าอยู่นำกันกินนำกันนี่แหละอ่ามีหยังมีหยังก็ว่ากันไป
โดย เจ้าเจ้าโดยโดยโดย ให้เราปลอดภัยตรงนี้ต่อไป
โดยโดยทางบ่น้อยก็สิ
ให้เราได้เงินตื่นแต่เช้าให้ได้เงินแสนเงินล้าน
โดย โดยโดย
คนเจ็บบ่ได้คนไข้บ่มี
โดย
หมู่ทุกคน
โดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่หรือยัง
ยังมาแต่หัน
ยังเนาะ อืมถ้าได้หนึ่งข้าวบ่
เจ้า
เออบัดนี้ก็สินึ่งข้าวเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
เออเอาให้ทั้งอ้ายเพิ่นหรือว่าทั้งเอื้อยเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำกินข้าวกินน้ำนอนบัดนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
เอ่ออาบน้ำอาบในแล้วบ่หรือยัง
ยัง
ยังเนาะ
โดย
ทางน้องเพิ่นก็ยังเนาะอาบแล้วบ่น้องเพิ่นเออเอาซะทางบ่น้อยก็สิกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเจ้า เจ้าอยู่ดีมีแห่กินต่อไปห้มู่ทุกคนเด้อ
อยู่ดีมีแฮง เอ ยโดย เอาเอา
ให้เราปลอดภัย
อ่าพับไว้ดีๆอืมไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะน้องพี่น้องเอ้ยเออโตก็มอบอ่าเครื่องให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องทางครอบครัวไอมีเนาะพี่น้องตะกี้แตะก่อนเพิ่นก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะส่งตัวเดียวเสือตัวเดียวไปกรีดยางแหล่อิ่มปิ้มอยู่ ก็มี เอฟ ซี ก็หลายท่านเนาะพี่น้องเพิ่นก็มองเห็นเข้ามาเพิ่นก็ช่วยเหลือเข้ามาเนาะทางเครื่อง ขอขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี เฮาหลายๆเนาะที่เป็นห่วงเป็นใยทางครอบครัวเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ ก็เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันพี่น้องเนาะโอ้โตโดยโดยอ่ะจะได้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อขอบใจหลายๆอ่าความเจ็บจะได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปีใหม่มาแล้วขอให้ได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะทาง เอฟ ซี เฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่าโตโดยโดยขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ่าวน้อยก็สิได้กลับก่อนบัดนี้เนาะ ก็พูดแหละ <coughs> พบพ้อกัน อี พี หน้าเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี